เด็กเป็นโรคหัวใจได้ไหมคะ
เด็กเป็นโรคหัวใจได้ค่ะ
โรคหัวใจในเด็กมีกี่ประเภทคะ
โรคหัวใจในเด็กมีสองประเภทค่ะ เป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด แล้วก็โรคหัวใจที่เกิดขึ้นภายหลังค่ะ
อาการอะไรที่น่าสงสัยว่าจะเป็นโรคหัวใจคะ
เขียว ออกซิเจนต่ำ เหนื่อยง่าย หน้ามืด เป็นลม ใจสั่นเจ็บอกค่ะ
ถ้ามีอาการควรทำยังไงคะ
ควรนำบุตรหลานของท่านมาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ
มาพบแพทย์ต้องทำอะไรบ้างคะ
จะทำการซักประวัติตรวจร่างกายในผู้ป่วยบางรายก็อาจจะพิจารณาในการส่งคลื่นไฟฟ้าหัวใจ อัลตราซาวด์หัวใจ หรือว่าการส่งตรวจด้วยภาพรังสีชั้นสูงค่ะ การส่งตรวจด้วยภาพรังสีชั้นสูง อาจจะประกอบไปด้วยการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ การเข้าอุโมงค์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือว่าการสวนหัวใจค่ะ โรคหัวใจในเด็กสามารถรักษาได้นะคะ ถ้าผู้ปกครองตระหนักถึงความสำคัญ สงสัยอาการแล้วนำบุตรหลานของท่านมาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ได้รับการรักษาวินิจฉัยที่ถูกต้องและเหมาะสมค่ะ